มาแล้วโอ้ยยกขึ้นมาพ่อยกซ้ายพอดี น้ำท่วมอีกปีนึงแล้วเฮาคิดว่าจะบ่มีน้ำที่แรก ยกขึ้นแม่งัดขึ้นงัดขึ้น
โอ้
สวัสดีครับผมเตยจากช่องบ้านนอกครับ มื้อนี้พามาหายกยอยกสะดุ้งอยู่แม่น้ำสงครามครับน้ำท่วมอีกปีนึงแล้วเฮาคิดว่าจะบ่มีน้ำที่แรกว่าปลาลงแล้วน้ำอาจจะเบิดแล้วหนาวก็เงียบๆมา ที่ใดได้ครับ เต็มห้วยเลยบัดนี้ล้นรอบนี้หลายซ้ำปีกายเลย เอาแม่ย่างมาได้บ่ล่ะแม่ แม่ก็บ่แต่ไปคั่วปลามาได้ บืนน้ำมันมื่นเด้อ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งนำกันนะครับเดี๋ยวผมจะ แต่งของแต่งอุปกรณ์ก่อน เฮาก็จะไปอยู่พุ่นเถียงนาน้อยเฮาเฮ็ดไว้เพื่อน้ำอย่างเดียวได้เถียงนั่นว่าทุกปีมันน้ำท่วม ที่แรกว่าจะบ่ได้ ยกสะดุ้งน้ำท่วมท่วมคือเก่าครับแต่ว่าท่วมจังซี่หมายถึงว่าท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาเด้ นี่ทุ่งไร่ทุ่งนามันอยู่ อีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านเขตจังหวัดหนึ่ง หมู่บ้านเฮาอยู่ทางอุดรธานีน้ำบ่ท่วมดอกครับมันสูงอยู่นะครับ บ่ถือ มาเป็นรอบมาเป็นรอบเดี๋ยวลุ้นเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่งให้แน่ว่าซั่น
มือมันโปแล้ว ยกบ่ทันปลา ให้แม่นะครับ
จ้า มายกสะดุ้งนำกันเด้อ รุ่นปลาน้ำแกง เราก็เห็นน้ำแกงอ่ะปีนี้
โอ้บ่อยากเห็นดอกยามนี่ ปลาออกสาออกอันนั้นไปเบิดแล้วนี่แม่
เสียดายเนาะ
เสียดายปลาเสียดายทุ่งนา
ซ่อมซุมื้อซุมื้อ บัดยามสิอันได้ผลก็ น้ำมาซะ
โอ้ยมาแล้วบาดนี้ แต่ว่าโดดออกไปตัวหนึ่งตัวใหญ่ ซ้ำตอนน้ำบกก่อนละน้ำบกก็ซ้ำนี่แหละ โตซ้ำกัน โอ้โดดดีใช่ปะ อ้างคือกระโดดที่ทั้งซาน อุ้ยโอ้ยตัวนี้แท้ โอ้โห ปลาแต่ใส่หนีมากจังเนาะ มาแล้วโอ้ยยกขึ้นมาพ่อเป็นยกซ้ายพ่อเดียว
รุดรุดบ้านนี้อยู่
โอ้ตาไม้ละประจันอู้มันบอลมาแต่ทางใต้พ่อบอลมาทางใต้
มาข้างใต้
เอาได้บ่ เป็นโลกับบัดดิ โอ้แต่เห็นนี่แหละมือนี่ เท่แรกครับเอาจะมาเรื่อยๆบ่พอเร็วๆมันบอลมาทางใต้พ่อ
แล้ว
แต่ควบมาทางใต้
เอาว่าได้แล้วคนที่ มันเบิดจ่อย
เอาให้เบิดเลยสร้าง เอารอบไม้ป๊าดบอลเพียบๆมาน้ำไหหน้าครับ
เออ
เนี่ยประจันมายืนเบิ้งยังว่าอยากให้คนเบิ้ง พอดีเลย
จ้างเรามายืนเท่านั้นเอา
เอาว่าถืออยู่ทั้งคุณ เขาตึกอยู่ห้อยโคตรแม่ ตึกมือเหิงอยู่นี่ ตึกมือไร ปากคอพุ่นนะ เดี๋ยวหนูว่านี่ปลานะ ก้อนนี่วะ
อุ้ยพอมีหมูพอมีหมู โอ้ มันแตกออกที่หลัง
แห้งเสียบุรีเนาะแต่ว่าดีดองเว้ย มาที่หลังบ่
บ่มันโดดออกตอนอันนี้กำลังกระตุกขาดิ ว้าว มาแล้ว โอ้ยพ่อโอ้ยยกยกยกมันมีหมู มันแตกสวดออกจังสันคือมันมีหมูมา ธุรกิจยังหลายเนี่ย
ธุรกิจ
แม่เสียแต่รถแม่จะบ่เมื่อยป่านนั้น มันยกง่าย หัวนี่แล้วป่านนี้วันเขาแล้ว ยกขึ้นแม่งัดขึ้นงัดขึ้น
ออกที่เก่า
<laughs> มันบ่อนมาดิเห็นมันมาน่ะ โอ้
เฮาพยายามสิยกให้มันบิดก็บ่บิด
มันออกก็ธรรมดาละน้ำแห้งป่านนี้เนาะ
ดันเนาะมันดันเนาะ
เน็ตอย่างเดียวเลย ปลาแห้งอยู่ครับ อันโอ้ละมาแล้วปลานี่เอ้า แห้งไหมตัวงามดิ มันต้องไหน
นี่เด้ ปลาเค็ง
เออมาเที่ยวบ้านนี่ปลาเค็งวะ
ว่าปลาเอียงบ่รู้นี่ ปลาเค็งตัวหนึง
บ่ได้ผลไว้เริ่มทุกคน
เอา เอาเอียงใส่เหรอ
อุ้ยพ่อมาแล้วโอ้ยอยู่ใต้พุ่น เออ
ไม่กอดยังไม่กอด
ปลาตรงนั้นเยอะแต่ปลาตรงนี้
ตัวนี้แท้ที่สิได้มันวะ โดดอะไรเนี่ยวะ
ปลานี่ละ โอ้ยมันอยู่ข้างนอกโอ้ย อยู่ข้างนอกแจกตรวจเทียนซุ่มหนึ่ง
โอ้ตัวใหญ่สองตัวมัน
โอ้ไม่หยังคือซุ่มหนาขึ้นหน่อยครับแท้ เทียบกับตัวใหญ่
อืม
ก็น้อยแห้งเนาะ
แห้งอยู่
หมู่เดียวกันเลยบ่วะคนละหมู่เด้อ
ประมาณน้ำกันนะ เพื่อนกันเออเกี่ยวกัน
โอ้ย
มาแล้ว มา เทียมันเข้ามาเทียหนึง
มีผู้ขั้วให้บ่ล่ะ
กลัวบ่มี มาทำแม่มาทำแม่ มาทำแม่
อ๋อโถูกมันคือบ่เต้นวะ
เปลี่ยน เอาตัวใหญ่
15,000วะ เจ้าบาทก่อน คือซาเล้ง
ปลาอบเกลือมันจังอั่นนัว
มันเข้มหอดตามเลย
แม่น กะว่าบ่ต้องจิ้มเกลือ
เข้มขึ้นตา อยู่หมองอยู่โซนนี่เป็นตาย้านก็อยู่หมองใดๆเลย
โอเค
บ่อันนี้มันมี8K
ตัวมันก็บ่แตกสวดๆละตัว
โอเคมันมีหยังสั่นอ่ะ
นี่
ว้าย
ไปยังเหรอ
ไปยังปลาตวง
โอ้เขาออกได้ปะ
ตัวบักไง
ขาดแล้ว
ฮะ
บัวมันออกทั้งข้างเห็นอยู่
ขาดบ่ มันปีนบ่
เห็นเลย
อืม กล้องเห็นด้วยเหรอถามกล้องดู
กีดังลั่น
ผมมีเวลามาใส่เด้
โอ้
โอ้ my god goodness
โอ้
เสียงอะต่อมนะ
พอได้เสียงอะจอมมู
ไม่กอดยังไม่กอด
ปลาตรงนั้นเยอะแต่ปลาตรงนี้มันน้อยอะ
ปลาพอเตยมันหน่อยบ่ ตาปลาตุลิดมันใหญ่บ่
โอ้ปลาตองตัวนี้แท้ที่สิได้มันวะ มันโดดอะไรเนี่ยวะ
นางน้ำปากเขามีป่ะ
บ่เห็นเด้
น้ำจังสีเขาเจ้าขั้วในสิทธิ์ปรากฏแล้ว
โอ้ยน้ำมันก็มาเก่าหั่นล่ะ
หาแนวตั้ง
ถึกอยู่บ่
ปีใหม่ๆฮ้อนๆกินกับตำบักหุ่ง
ไอ้กูจะขึ้นแท่นแล้วกูอยากลงบ่ล่ะ
บ่ได้เลยตัวนี้ ปานปลาหันเด่น
แล้วเราไปล่ะคั่วป่าซอย
ได้อันของกูตาน่ะบ่ทันได้เอาลงอยู่มัน
เอาค้าน่ะ
บ่ได้หรอก เศร้าถือโคตรโคตรเลย
งดไปเลยเลย
ตั้งขึ้นก็เศร้าถือขึ้นบ่
ครับก็โดนแล้ว
สีแบบจวดจัดมาก
น้ำท่วมขั้นใดขั้นนั้นน่ะ มื้อเช้า
บ่น้ำซ้ำเก่า
บ่มื้อเช้า
ซ้ำเก่าหั่นล่ะ
มันถึงก็มื้อเช้า
ซ้ำเก่า
สีสันจดจัดเลย นะ กินข้าวนำกันครับมายกสะดุ้งน้ำท่วม
ตำข้าวปุ้นไหม
หลังจากน้ำลดลงนี่แหละปลาจะถึกเนาะก็เลยมาลองยกถึก ปลามันตกงาม
เออมาครับมา
จ้ามาเด้อ
จวดจัดดีครับ น้องกระตอมก็มามื้อนี้บ่ได้เห็นว่าปีเดียวก็ได้บ่
ได้จ้านี่แม่
ต่อมเขาต่อม
เอาดีแล้วเขาเห็นแล้ว
แล้ว
บ่เป็นปีแล้วบ่ฮึ
เป็นสาวแล้วเป็น
บ่ได้เข้าคลิปนำแหม
เขาต่อม
บ่ได้มาหาพ่อเตยแม่เป็นปีแล้วมั้ง
ประมาณ บ่ฮอดปีดอกวะแต่ว่าก็เกือบๆเขาเป็นสาวอย่างนี้เขาไปเป็นไดมอนเยอร์ป่ะ
ไปกินปิ้งกิน
สอบได้ที่ไหน ปีนี้
วันที่10วันที่10 จังสิไปอันนี้
เจ๊ สอบไปได้ที่หนึ่งเด้อ
<laughs> อะตอมอะตอมมักเลขหลายๆอะตอมว่า
อันได้ที่หาสั่นดีใจมากบอกยายนะ
<laughs> ได้หาบนเด้
ยายเอ้า ขั้นได้ที่หายายเห็น100เด้อสั่น ขั้นได้ที่หนึ่งยายจังสิให้หลาย
อืม
คนคือว่าได้ที่หลายมันได้หลาย
ดีใจที่หลายจ้ะ
เด็กน้อยตะกี้ก็เป็นคือกันเด้
อืม
ก็บอกครู่ว่าจะได้ที่10
จำได้หลายว่าติตอบ
ไม่ไหว
เออปลาขาวเบิ่งได้แม่เป็นจั่งใดเนี่ย
เดี๋ยวเด้อลูก มันกลางง่ายหลาย
กันตัวใหญ่มันก็อยากมีกลางตัวน้อยกินง่าย
เนาะแม่นอยู่ยาย
ยำเบิดโตโลดกำ
ยำยำเบิดหัวเลย
แต่ก็กินเบิดโตคือเก่าเดะตัวใหญ่นี่ <laughs>
แต่ว่าคันจำแต่อันนี้ก็แซ่บอยู่ตอมจำแต่อันเปลือกมันน่ะมันนัว
ผู้นั้นกินง่ายง่ายเนาะจ้ำนั่นจ้ำนี่ก็กินโลด แต่อันเผ็ดๆกินได้บ่นี่
ให้พ่อเฒ่าอันไปซื้อเยี่ยมขึ้นได้กินปลาเทียมปลานางนะ
อืม
ห้ามขึ้นไปวะ
มันบ่รู้เรื่องนะ
เป็นตาย้านร้ายอยู่กลาง
ลุยน้ำไปเลิกปานใด
ระวังเหรอ
น้ำแล้วโลด
บ่ลุยแม่ยายมันบ่ท่วม
เนี่ย
มันบ่ท่วมอันทางย่าง
โอ้ ถนนใหญ่ๆหั่น
เอ้าคือมันเฮ็ดไว้กลางน้ำพู้นแม่นวะ
แล้วเห็นไว้กลางน้ำแล้ว
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดทางขึ้นไปสูงๆ
อ๋อเฮ็ดทางเข้าไป
สะพานสะพาน
เฮ็ดสะพานขึ้นไป
แล้วบัดนี้ก็เฮ็ดทางสูงๆ
มันบ่ท่วม ปีนี้มันบ่ท่วมแหมแต่ว่าปีที่แล้ว
ปีที่แล้วจูพื้นเลย
แล้วว่าเอามาเจ้าผู้ใดสิกลัว
เออให้สิไปเอามาหยังกระดอก
โอ้ยมันขึ้นมาได้
บ่น้ำลึก
แม่เอาไปขายไปจักรอบไปเอาไปรอบหนึ่งได้จักโล
2-3 โลนี่
2-3 โลอยู่นี่ก็จัก5 7-8 โลแหละมื้อนี้อันนี้คือมื้อแรกผมว่ามื้อต่อๆไปอาจจะถูกคักกว่านี้อยู่ถ้าเกิดน้ำบกอันนี้น้ำขึ้นอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับเนาะ
น้ำมันขึ้นมันบ่อยากถือปลา
เอ้าน้ำขึ้นก็บ่ถูกบ่ถูกนี่ก็ยังปานนี้มีแต่ตัวงามอันนี้คือหมายถึงว่าช่วงฤดู
มันขึ้นได้
ที่น้ำล้นห้วยจั่งซี้มันจะถูกทุกมื้อล่ะเนาะครับแต่ว่าส่ำนี้บ่ถือว่าถูกส่ำปีกายถ้าเกิดเทียบกับปีกายนั่นโอ๊ยเอาบ่หวาดบ่ไหว แต่ว่าปีนี้น้ำสุดท้ายมันมานี่ผมว่าปลามันจะหลายอยู่เดะเพราะว่ามันได้ ล้างปลาลงห้วยเนาะ ปลาตามทุ่งไร่ทุ่งนาบ่ได้ค้างตามทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วลงห้วยเบิดผมว่า เพราะว่าน้ำมันท่วมเบิดอยู่นาเรานี่แฮ่งท่วมคักอันนี้จักโลแล้วนี่
ว้าย หมดเลย
3 โลบ่2 โล
2 โลนี่
2 โล เอามาแต่ถือให้
จับถือ
โอ้มัน บ่แม่นหาแล้วเดะนี่
5 โล
หกผู้เดียวนี่
โลไป
6 โลบวกมื้อเช้าอีก3 โลก็โอ้เกือบ10 โลพู้นแหล้วมื้อนี้ว่าแต่บ่ถูกเดะนี่ นะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ต้องฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับจั่งลุ้นกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับผมเต้ยบ้านนอกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
มันจะเยี่ยมเลยล่ะ อยู่นู่น